สำหรับที่เห็นนี่พ่อพจน์เพิ่นก็ทำการขายผักมาตั้งหลายปีนะครับขยันขันแข็งจะมีบักเขือมีพริกมีผักบักบวบมีข้าวโพดแล้วก็ผักเสี้ยนนะครับที่ภาษาอีสานเพิ่นว่าเอามาเฮ็ดส้มผักอันนี้เป็นบ้านในชุมชนจำไก่เพิ่นก็รู้ดีในฝีมือและไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดไผๆก็รู้จักนะครับในการซื้อผักที่ไปกินเพิ่นก็มาซื้อค้าสวนตามที่เห็นนี่แหละครับเดี๋ยวคนนั่นก็มาซื้อเดี๋ยวคนนี้ก็มาซื้อ บางครั้งก็มีสั่งบางครั้งก็มีโทรศัพท์สั่งนะครับในการปลูกผักของเพิ่นราคาบ่แพงเป็นกันเองเก็บแล้วจะเอาเงินให้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ความขยันขันแข็งของพ่อนี่นะครับมี ปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ แล้วก็สานติ๊บเข่าแล้วก็สานไม้กวาดก้านพร้าวแล้วก็สิ่งอื่นๆนะครับที่ ทีมงานมามื้อนี้นะครับก็คงจะได้เห็น ในภาพต่อไปนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ เย็นวันนี้นะครับผมยุทธภูมินามวงศ์สารสนเทศเพื่อชุมชนนะครับผมได้เดินทางมาที่บ้านใหม่ราชบำรุงนะครับหมู่ที่ห้าตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับซึ่งผมได้มาติดตาม ครัวเรือนครัวเรือนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นครัวเรือนของ พ่อพจน์ปานกุล ปานกุลนะครับอายุหกสิบสี่นะฮะซึ่งท่านมี ภรรยาแล้วก็มีบุตรสองคนแล้วก็มีหลานสองคนนะครับอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่ที่ห้าแห่งนี้นะครับสำหรับพ่อพจน์นะครับปานกุลนะครับเป็นผู้หนึ่งนะครับซึ่งผมได้มาเห็นว่าท่านเป็นคนขยันหมั่นเพียรคนขยันขันแข็งแล้วก็เอาใจใส่ต่อการต่อการต่องานนะครับวันนี้จึงได้มาเยี่ยมคุณพ่อครับหลังจากที่ท่านทางจังหวัดพะเยานะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านสุภชัยเอี่ยมสุวรรณนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับได้ประกาศเป็นวาระของจังหวัดพะเยาในการขับเคลื่อนการเสริมสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้ การดำเนินงานตามแนวทาง ของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เป้าหมายเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าหมู่บ้านนะครับได้พร้อมใจกันขับเคลื่อนนโยบายด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทั้งนี้ก็เพื่อต่อสู้กับภาวะภัยแล้งในช่วงในปีห้าแปดที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการต่อสู้ กับความยากจน การต่อสู้กับปัญหาต่างๆของการดำเนินชีวิตนะครับแนวทาง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นคือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเป็นยา ขนานสำคัญนะครับในการแก้จนและก็ทำให้พี่น้องประชาชนยืนอยู่ได้พึ่งตนเองได้นะครับภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานี่เองนะครับครับผมขอ นำท่านมารู้จักกับพ่อพจน์ ปานกุลนะครับท่านจะได้เล่าให้ฟังว่าการดำเนินปลูกผักปลูกไม้เศรษฐกิจพอเพียงของท่านน่ะท่านได้ทำอะไรบ้างครับพ่อพจน์ได้เฮ็ดอย่างไรครับ
ไปปลูกมะเขือครับ แล้วไอ้ ปลูกผักกาดปลูกพริก
ผักพริก
ปลูกถั่ว
ถั่ว
ครับ
อืมสูแนวมันเถอะ
ครับสู่แนวเลยครับ
ทุกฤดูกาล
ครับ
อ่ามีบ่อปลาอยู่จักบ่อ
สองบ่อครับ
มีมีบ่อปลาอยู่สองบ่อ
ครับ
แล้วก็ปลูกบักถั่วบักถั่วฝักยาวบ่ครับ
ครับ ครับถั่วฝักยาวครับ
อ่าบักเขือ
มะเขือ
บักเขืออันเพิ่นเอิ้นบักเขือหยัง
เขือคางกบครับ
<laughs> บักเขือข้างคกล่ะครับ
ครับ
เป็นมะเขือขายดีบ่ครับมะเขือ
ขายดีครับ
อ๋อหลังจากนั้นเห็นพ่ออ่าปลูกปลูกต้นบักพร้าวอยู่
ครับปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ
เป็นบักพร้าวหยัง บักพร้าวน้ำหอม
ครับ
ปลูกจักต้น
หกต้นครับ
แล้วก็เอาขายจังไดครับ
เผาขายเองครับ
เผาเผาขายเองแล้วก็
ครับ
อันลูกละจักบาท
ลูกละสิบห้าบาทครับ
อ๋อลูกละสิบห้าบาทเผาซุมื้อบ่เลยบ่ครับ
ไม่ทุกมือครับมันแก่ตอนไหนก็เผาตอนนั้นแหละครับ
เออ อ่าแล้วก็อันบักเขือนี่ เก็บซุมื้อ
ครับเก็บทุกมือครับ
อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อไปไปกับหยังป่นปลาบ่หรือจังไดน้ำพริกบ่
ครับ มันพริกไปแกงเพชรแกงอะไรเนี่ยแหละครับ
แกงเผ็ดแกงอันเขียวหวาน
ครับ
อ๋อครับครับเอาไปขายในตลาดในหมู่บ้านแม่นบ่ครับ
ครับในตลาดในหมู่บ้านครับ
ตอนเช้าบ่
ตอนเช้าก็จะตอนแลงครับ
อ๋อก็ปลูกบักเขือบักพริกแล้วก็ในน้ำก็ในบ่อบ่อปลาก็เลี้ยงปลาเป็นปลาหยัง
ครับ เป็นปลาสวายปลาดุกปลาตะเพียน
อืม
ครับ
หมายความว่าซุมื้อนี่บ่ต้องซื้อเพิ่นว่าซะไป
ครับไม่ต้องซื้อครับ
<laughs> ปลูกกินเอง
<laughs> ครับปลูกกินเองครับ
ลดรายจ่าย อ่าเพิ่มยังเพิ่มรายได้นำ
ครับเพิ่มรายได้นะ
ขายซุมื้อ
ครับขายถุงมือครับ
ได้ยินว่าพ่อว่าอันขายอืมพวกพืชผักผลไม้ต่างๆในในสวนของพ่อนี่ รายได้มื้อหนึ่งจักบาท
มือหนึ่งบางมือก็ได้สองร้อยบางมือก็สามร้อยถ้าในพักหลายก็ได้ถึงห้าร้อยครับ
อืม โอ้ได้ซุมื้อว่าเถาะไป
ครับได้ทุกมือครับ
อ๋อครับสิเฮ็ดอยู่ตลอดเลยเฮ็ดมาจักปีแล้วก็
เฮ็ดอยู่ตลอดครับแต่ต้องเฮ็ดเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ
หลายปีประมาณ
ประมาณห้าหกปีแล้วครับ
ห้าหกปี
ครับ
เป็นหยังจังมาคิดเฮ็ดจังซี่ แนวทางจังซี่
เพราะว่าอยู่บ้านก็ทำแต่นาลูกเดียวครับ
อืม
แล้วก็เลยมาเห็นว่าปลูกผักปลูกอะไรเรื่องนาก็ให้ลูกทำครับ
โอ้ครับ
แล้วผมก็เลยมาทำแบบนี้ครับ
โอ้พ่อนอกจากพ่อสิเลี้ยงปลาแล้วพ่อยังเลี้ยงไก่อีกเป็นไก่
ครับ ไก่พื้นเมืองครับ
คือบ่เลี้ยงไก่พันธุ์อื่นเป็นจังได
ไก่
เลี้ยงไก่เมือง
ไก่เมืองนี่เอาเอาอาหารของเราให้ได้ครับ ประหยัดไม่ต้องไปซื้อหัวอาหารครับ
โอ้ เลี้ยงง่าย
ครับเลี้ยงง่ายครับปล่อยตามธรรมชาติครับ
ปล่อยตามธรรมชาติ โอ้มันมันบ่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 ไปกินผักกินที่เราปลูกบ่แนว
ไม่ไปครับ
อืม
พักเราก็ล้อมไว้ครับ
อ๋อ นอกจากนั้นแล้วนะครับ พ่อยังปลูกเอ่อได้จักสานนำ
ครับ
จักสานกระติบ
จักสาน กระติบข้าวครับ
ติบข้าว
ด้งครับ
เพิ่นมาสั่งให้เฮาสานบ่
ไม่สั่งครับ เฮาสานเอาไว้ พอนั่นครับเพิ่นก็มาเอาเลยครับ
อืม โอ
พอแล้วแล้วเพิ่นก็มาเอาเลยครับ
้ หมายความว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ เฮ็ดงานอยู่ตลอด
ครับตลอดเลยครับ ตลอด
นอนนอนจักทุ่มครับ
โอ้ไม่แน่ครับ บางทีก็สี่ทุ่มบางทีก็สามทุ่มสุดแล้วแต่เขาจะเมื่อยตอนไหนเขาก็นอนตอนนั้นครับ
อ๋อ โอ้โอ้ครับครับก็พอดีแล้วเนาะ
ครับ
ก็ จักสานกระติบข้าว
ครับ
สานไม้ไม้กวาดทางมะพร้าว
ไม้กวาดมะพร้าว
นะครับ และก็ยังปลูกปลูกไม้ผลอีกด้วย
ครับปลูกลำไยอีกครับ
ปลูกลำไยจักต้น
แปดต้นครับ
แปดต้น
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยของพ่อเนี่ยประมาณจักไร
ประมาณไอ้สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่ก็พอดีแล้วบ่ครับปลูกข้าวน้ำ
ครับพอพอดีครับปลูกข้าวน้ำ
บ่ต้องบ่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 ต้องซื้อข้าวกิน
ไม่ต้องซื้อข้าวกินครับ
อ๋อปลูกข้าวกินเองนะครับ แล้วก็ยังปลูกบักพร้าวหกต้นนะครับ
ครับ
ที่สำคัญก็ยังเฮ็ดอันส้มผักเสี้ยน
ครับ
ไม่รู้ท่านรู้จักหรือเปล่าครับส้มผักเสี้ยนนะครับเพราะผักเสี้ยนนี่เป็นผักจังได
มันบอกได้ก็ไม่รู้
อีสานเนาะ
ครับของอีสานครับบอกได้ก็ไม่ไม่รู้เรื่องกันนะครับ
เป็นเป็นส้มผักนะครับ
ต้องคนอีสานถึงรู้
เป็นส้มผักผักดองนะฮะผักดองแต่ภาคอีสานเรียกว่าผักเสี้ยนนะฮะ
ครับ
ก็พ่อก็ยังทำผักเสี้ยนหมักผักเสี้ยนขายด้วยนะครับ ขายที่ตลาดนะครับ เอ่อพ่อครับ ดีบ่ครับเฮ็ดจังซี่
ดีครับ ผมว่าดีครับ
ดีจังได
ดีว่าเราไม่ได้ต้องไป หาเงินทางอื่นครับ ทำอยู่ในบ้านเรานี่ก็พอดีแล้วครับ
ที่สำคัญก็บริโภคเอง
ครับ
กินเอง
กินเองไม่ต้อง
บ่บ่ต้องได้ซื้อเขา
ครับไม่ต้องได้ซื้อเขาครับ
คือบ่ต้องจกกระเป๋าออกจากกระเป๋าว่าต่อไป
ครับ
อ๋อแล้วก็ยังได้ขายน้ำ
ครับได้ขายรายได้เราก็เพิ่มครับ
ครับก็รายได้ท่านก็ประมาณนะครับ ห้าร้อยบาทต่อวัน
ครับ
นะครับก็ซึ่งไม่ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับสำหรับพี่น้องในชนบทของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะฮะ ฝากทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับว่าการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนั้นไม่ยากนะครับซึ่งพ่อพจน์ก็ได้ทำเป็นแบบอย่างให้ท่านเห็นนะครับในวันนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวพะเยาทั้งเก้าอำเภอนะฮะเราลองมาหันหันมาทำแบบอย่างตามพ่อพจน์ ปานกุลนะครับณที่บ้านใหม่ราษฎร์บำรุงตำบลสันโค้งหมู่ที่ห้าอำเภอดอกคำใต้นี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อพจน์ปานกุลนะครับที่ได้ทำเป็นแบบอย่างเป็นต้นเป็นต้นแบบให้กับท่านทุกท่านได้ชมผลงานและการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของท่านครับ
ผมภูมิใจที่ผมได้มาได้วันละยี่สิบสามสิบผมก็ดีใจ ที่ไอ้ผมได้ครับไม่ต้องได้หลาย ได้แค่นี้ก็ผมก็ดีใจแล้วครับ